ด้วย เพราะว่าเราได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้คนนะคะทำให้สุขภาพเขาดีขึ้น ตอนนี้ดิฉันรู้สึกเชื่อมั่นและก็มั่นใจเลือกธุรกิจที่นี่เป็นธุรกิจของครอบครัว เพราะว่ารู้ว่าเราจะเติบโตไปได้ที่นี่ค่ะ ดิฉันทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
ดิฉันวิไลพรสิริโคตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุ้ย ดิฉันเปิดใจครั้งแรกที่ทำ Unilever นี่ก็วันแรกที่ดิฉันเข้ามาในช็อปนี้เลย ฉันเปิดใจเลย สมัครซื้อกินซื้อใช้จัดเต็ม กินมากิวันแรก ก็กิน Life Essential กิน Perfect ดิฉันรู้สึกว่ากินวันแรกรู้สึกว่าดีขึ้น เพราะที่บ้านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพมาก เพราะที่บ้านเนี่ยทำงานเป็นแฟรนไชส์ของบริษัท บริษัทยักษ์ใหญ่ของบริษัทประเทศไทย บริษัทหนึ่งขึ้นต้นด้วยเจ็ดลงท้ายด้วยสิบเอ็ดคุณคิด คุณคิดดูสิคะทำงานแบบนี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมง ร่างกายดิฉันเนี่ยกับครอบครัวเนี่ยบกพร่องลงไปมาก ถอยลงไปมาก ก็เลยได้กินอาหารเสริมตัวนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ฉันก็เลยเปิดใจทำ เดือนแรกดิฉันก็ตำแหน่งที่หนึ่งก็รับเงินหมื่นเจ็ด เดือนที่สองดิฉันรับตำแหน่งที่สอง สองหมื่นสี่ พอเดือนที่สามดิฉันก็รับตำแหน่งที่สาม สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ดิฉันคิดว่าธุรกิจอันเนี้ยตอบโจทย์ดิฉันได้เรื่องเวลาและสุขภาพที่ฉันขาด ฉันคิดว่าตอนนี้ครอบครัวดิฉันทำทั้งครอบครัวเลย ไม่มีใครที่ไม่ทำเลยทำหมด คิดว่าจะต้องไปเที่ยว ซี อาร์ ให้ได้ทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็ดิฉันเป็นช่างเนี่ย โดยที่ไม่รู้เรื่องการตลาดการขายเลย ทั้งครอบครัวดิฉันทำได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อศรีนภาสารสนองนะคะ มีอาชีพเป็นผู้จัดการอาคารค่ะ การเป็นผู้จัดการนั้นเครียดมากๆ เกิดอาการเครียดเป็นไมเกรนแล้วก็ปวดท้องประจำเดือนนะคะ วันหนึ่งดิฉันได้เจอ upline นะคะ โพสต์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มากิพัทใน Facebook ดิฉันตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิก พร้อมทั้งเปิดใจทานมากิพัทภายในหนึ่งเดือน ดิฉันสุขภาพดีมากๆ หายเป็นไมเกรน หายปวดท้องประจำเดือน จึงจึงตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้ระบบ แล้วดูบริษัทนะคะ ภายหนึ่งเดือนสามารถปรับตำแหน่งแรกได้นะคะ ถ้าดิฉันทำได้คุณต้องทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะ อดีตของดิฉันก็คือเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดค่ะ ก็คือที่ได้เข้ามาเจอธุรกิจนี้เพราะยาสีฟันหลอดเดียว ก็ เป็นยาสีฟันขนาดทดลอง ขายของดีมากค่ะ รายได้ดีมากจนสามารถมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง แต่สิ่งที่ไม่มีคือเวลา ก็คือไม่มีเวลาดูแลลูก ไม่มีเวลาให้ลูก จนในที่สุด ไปส่งลูกที่โรงเรียนตั้งแต่ตีห้าทุกวัน คนเป็นแม่รู้สึกท้อแท้ รู้สึก รู้สึกแบบสงสารลูกมากๆค่ะ รู้สึกเป็นทุกข์มาก จึงได้มองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะทำอย่างไรดี ที่จะได้เจอโอกาสดีๆ ที่มันสามารถทำงานได้มีรายได้แต่เรามีเงิน ก็เลยได้มาเจอธุรกิจ Unilever Network จากยาสีฟันขนาดทดลอง ใช้แล้วดีมาก รู้สึกประทับใจ จึงได้ตัดสินใจโทรหา upline ผู้ให้ยาสีฟันไปใช้ ก็เลยได้เข้ามาเห็นบริษัท รู้สึกว่าบริษัทเนี่ยพอมาเจอแล้วยิ่งใหญ่มาก มีความมั่นคง ดิฉันจึงได้ตัดสินใจลงมือทำโดยที่ไม่ลังเล แล้วก็ตัดสินใจสมัครตั้งแต่วันแรกเลย ทำได้เจ็ดวัน สามารถปรับตำแหน่งแรก เอส บี เอ ได้รับรายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทในอาทิตย์แรกค่ะ ฉันทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันประภัสราถาวรกุลนะคะปัจจุบันดิฉันทำงานบริษัทเอกชนนะคะในตำแหน่ง Business and New Product Director ทำงานหกวันแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนที่ผ่านมาเนี่ยร่างกายค่อนข้างทรุดโทรมพอสมควรนะคะแล้วก็ ดิฉันได้รู้จักกับ upline เพราะว่าเป็นผู้ปกครองลูกที่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะคะเธอก็แนะนำมากี่พลัสให้ลองดื่มดูว่าพี่มันช่วยฟื้นฟูเรื่องสุขภาพไหมดิฉันก็ก็ดื่มมาตลอดจนกระทั่งตอนหลังน้องก็บอกว่าพี่พี่ลองอาวิยองสิด้วยด้วยหน้าตาวัยขนาดพี่เนี่ยพี่ต้องลองดูนะด้วยอายุขนาดดิฉันเนี่ยอายุเลยเลยเลขห้าแล้วนะคะทั้งชีวิต เลยเลขห้าแล้วค่ะจริงๆ confirm ทั้งชีวิตเนี่ย ผ่านเคาน์เตอร์แบรนด์มาทุกยี่ห้อคือไม่เคยเชื่อผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยเลยทีนี้พอน้องบอกว่าพี่พี่ลองอาวิยองดูนะ ในเวลาเพียงไม่นานดิฉันพยายาม fade counter brand ทุกอย่างลดแลกแจกแถมแจกหมดเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเอยองปัจจุบันดิฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเอยองทุกอย่างค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะดิฉันก็รู้สึกว่าคนในครอบครัวดิฉันสามีดิฉันเป็นคนงกนะคะป่วยได้สารพัดโรคนะคะที่อาการหนักที่สุดก็คือ ทำบอลลูนบอลลูนไม่พอแกงกแกขอบายพาสด้วยนะคะ มีภูมิแพ้โรคกระเพาะผ่าตัดทุกอย่างคือพรุนไปทั้งตัว มื้อหนึ่งเนี่ยทานยาแทบจะอิ่มแทนข้าวสิ่งที่เห็นจากคนทานยาเยอะๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะคะตับไตทุกอย่างก็คือไปหมดแล้วดิฉันก็เลยแนะนำมากี่พลัสให้ แนะนำ Life Essential ให้แล้วก็ผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่างนะคะ ลูกสองคนเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรงนะคะ ทานยาทุกวันมาตลอดทั้งชีวิต หลังจากที่ดิฉันนำแนะนำมาตรีพลัสแล้วก็ Life Essential ให้กับคนในครอบครัว ปัจจุบันเรายอมรับว่าเรามีความสุขแล้วก็ happy กับสุขภาพของเราที่ดีๆนะคะ ดิฉันเลยตัดสินใจว่าเมื่อเราได้รับโอกาสที่ดีๆ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ จาก Unilever ให้เราตอบโจทย์ชีวิตเราทั้งครอบครัวเนี่ยทำไม ไม่นำโอกาสอย่างนี้ ให้กับที่เราบุคคลที่เรารู้จัก ดิฉันจึงตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับ Unilever ปัจจุบันดิฉันมีความสุขกับการที่เพื่อนฝูงคนรักใคร่คนรอบข้างดิฉันหันมาบริโภคกับผลิตภัณฑ์ของ Unilever เพียงเดือนแรกที่ฉันทำงานดิฉันสามารถปรับตำแหน่งที่หนึ่งได้คือตำแหน่ง เอส บี เอ รับไปได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทภายในเดือนแรก และปัจจุบันก็ maintain ตำแหน่งมานะ เวลาก็ไม่มีแต่ดิฉันทุ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิฉันทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอดเกษณีอินปังค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะ รู้จักธุรกิจนี้จากคุณแม่ จากคุณน้ามาแนะนำธุรกิจพันให้กับคุณแม่และคุณพ่อ แล้วคุณน้าได้กลับหันมาถามคุณแม่ว่า อยากมีรายได้เพิ่มไหม อยากปลดหนี้ไหม คุณแม่เลยส่งหนูเข้ามาศึกษา พอหนูได้มาเห็นบริษัท Unilever คิดในใจว่าบริษัท Unilever ใหญ่มาก เลยตัดสินใจสมัครทันทีค่ะ โดยไม่มีข้อลังเลหรือสงสัย โดยเริ่มต้นจากการใช้สินค้าจากใช้สินค้าเรียนรู้ชวนคน เพราะนี่เป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้ หนูจะด้วยช่วยแบ่งเบาภาระของที่บ้าน โดยหนูจะไม่ใช่ลูกที่ขอเงินที่บ้านกิน ไม่ใช่ลูกที่ขอเงินที่บ้านใช้ ไม่ใช่ลูกที่ขอเงินที่บ้านกิน แต่หนูจะเป็นลูกที่ช่วยที่บ้านปลดหนี้หลักล้านของครอบครัวเราให้ได้ค่ะ และหนูมีโอกาสได้มาฟังงาน พี เอส งานนี้ เห็นเขาทำได้ หนูมีความมั่นใจมากว่าหนูต้องทำได้ แล้วหนูตัดสินใจสมัครทันทีค่ะ ภายในเดือนนั้นหนูสามารถปรับขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งคือ คิว เอส บี เอ และสร้าง คิว เอส บี เอ ซ้อนขึ้นมาหนึ่งรหัส รับ รับรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และในเดือนที่สองสร้างขึ้นอีกเป็น สอง เอส บี เอ และในเดือนที่สามสร้างขึ้นเป็น สาม เอส บี เอ ปรับตำแหน่งที่สองค่ะ รับรายได้เกือบ สองหมื่น บาท เพียงแค่หนูจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้ลงมือทำ โดยเชื่อเชื่อฟัง มั่นใจแล้วก็ทำตาม ในที่เรียนหนังสือไปด้วย และเดือนนี้หนูจะขึ้นตำแหน่งที่สาม ทิปสอานไปแน่นอนค่ะ นักศึกษาอย่างหนูทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ